Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดย KKURadio และเครือข่ายสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตอบปัญหาคาใจ บัตรเครดิตควรเลือกแบบไหนใช้อย่างไรให้ปลอดภัยและคุ้มค่า สวัสดีค่ะ พบกับ Good Life Good Time at KKU แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ได้ที่นี่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ บัตรเครดิตเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในยุคที่สังคมไร้เงินสดแบบนี้ เพราะมีความสะดวกและง่ายต่อการใช้จ่าย แถมยังลดการสัมผัสที่เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี แต่เราควรเลือกบัตรเครดิตแบบไหน และถ้ามีอยู่แล้วเราจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัยและคุ้มค่าค่ะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ ควรเลือกบัตรเครดิตแบบไหน บัตรเครดิตที่ดีที่สุด คือบัตรที่ตอบสนองการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของเราได้มากที่สุด ดังนั้นควรเลือกบัตรที่มอบสิทธิประโยชน์ที่ตรงกับความต้องการในการใช้จ่ายของเรา เช่น สายกินก็ควรเลือกบัตรที่โดดเด่นในเรื่องโปรโมชั่นเกี่ยวกับร้านอาหาร หรือบริการส่งอาหาร เช่น มีส่วนลดหรือสิทธิพิเศษอื่นๆ ส่วนสายช็อปก็ควรเลือกบัตรที่มอบส่วนลด เครดิตเงินคืน แลกคะแนนสะสมพิเศษหรืออื่นๆ ที่ร้านหรือห้างสรรพสินค้าที่ตัวเองชอบไปช็อปค่ะ เราควรจ่ายเต็มจำนวนหรือจ่ายขั้นต่ำ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อควรระวังที่ผู้ใช้บัตรเครดิตควรจะรู้กันค่ะบัตรเครดิตจะมีวันที่สำคัญอยู่สองวันคือ วันสรุปยอดบัญชี คือวันที่จะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้ไปในแต่ละเดือน กับวันครบกำหนดชำระเงิน คือวันที่เราต้องจ่ายเงิน หากอยากได้รับความสะดวกจากการใช้บัตรเครดิต โดยไม่ต้องกังวลกับดอกเบี้ย ก็ควรวางแผนทางการเงินให้ดี เมื่อถึงวันครบรอบกำหนดชำระ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจ่ายค่าบัตรเครดิตเต็มจำนวนเพื่อจะได้ไม่ต้องแบกภาระเรื่องดอกเบี้ย แต่ในกรณีที่ไม่สามารถจ่ายเต็มจำนวนได้ ก็ควรจ่ายให้มากที่สุด เพื่อให้ภาระเรื่องดอกเบี้ยน้อยที่สุด ไม่ว่าจะจ่ายเต็มจำนวนหรือไม่ ที่สำคัญสุดคือควรจ่ายตรงเวลาทุกครั้ง เพื่อคงไว้ซึ่งประวัติการชำระเงินที่ดีค่ะ ใช้บัตรเครดิตอย่างไรให้ปลอดภัย ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้โจรไซเบอร์เยอะมากค่ะเราควรเก็บรักษาบัตรเครดิตให้ดี พร้อมตั้งรหัสพิน ที่ปลอดภัย เดาได้ยาก และไม่บอกรหัสกับใคร ไม่ควรบอกข้อมูลบัตรและข้อมูลส่วนตัว เช่น หมายเลขบัตร วันหมดอายุ หมายเลข ซี วี วี หลังบัตร หมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิด ให้ผู้อื่นทราบ เพราะเป็นข้อมูลที่มิจฉาชีพอาจนำไปใช้ในการทุจริตได้ สำหรับนักช็อปออนไลน์ ควรเลือกร้านค้าออนไลน์ แอป หรือเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ และใช้รหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว หรือ โอ ที พี ประกอบการทำรายการออนไลน์ทุกครั้ง ที่สำคัญควรเปิดการใช้งานข้อความแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือผ่านโมบายแอปพลิเคชันของสถาบันการเงิน ให้แจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อมีการใช้จ่ายผ่านบัตร และควรตรวจสอบรายการใช้จ่ายทุกครั้ง เมื่อได้รับใบแจ้งยอดรายเดือนว่าถูกต้องตามที่มีการใช้จริงหรือไม่ หากมีรายการใช้จ่ายที่น่าสงสัย ควรติดต่อสถาบันการเงินผู้ให้บริการทันทีค่ะใช้บัตรอย่างไรให้คุ้มค่า ผู้ถือบัตรทุกคนควรรู้ถึงสิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิตที่ตัวเองถืออยู่ พร้อมทั้งศึกษาเงื่อนไขในการรับสิทธิประโยชน์ให้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนลดในหมวดต่างๆ การให้และแลกคะแนนสะสม ค่าธรรมเนียมรายปี ดอกเบี้ยและอื่นๆ ซึ่งเกือบทุกบัตรจะมีเงื่อนไขในการรับสิทธิพิเศษเหล่านี้ อาทิ ต้องใช้ขั้นต่ำเท่าไหร่ต่อปี จึงจะยกเว้นค่าธรรมเนียม หากเรารู้และเข้าใจข้อกำหนดเหล่านี้ เราจะสามารถวางแผนการใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ไม่ควรมองข้ามก็คือโปรโมชั่นการใช้บัตร ซึ่งเกือบทุกบัตรในประเทศไทย นิยมจัดโปรโมชั่นตลอดเวลา มีการมอบส่วนลดคะแนนสะสมพิเศษคูณสอง คูณสาม คูณสี่ เครดิตเงินคืน และการผ่อนชำระแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย เพียงแค่เราศึกษาข้อมูลดีๆ คุณก็สามารถได้ความคุ้มค่าจากการใช้บัตรเครดิตอีกหลายต่อค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ การใช้บัตรเครดิตให้ถูกต้อง ควรใช้อย่างระมัดระวัง ที่สำคัญ เราควรมีการทำบัญชีค่าใช้จ่ายส่วนตัว เพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งในการใช้จ่ายจากบัตรเครดิต นั่นไม่เฉพาะว่าคุณจะได้คะแนนสะสม แต่สิ่งที่ตามมาก็คือดอกเบี้ยค่ะ ที่สำคัญควรใช้บัตรเครดิตเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะตกเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบหนี้ท่วมหัวโดยไม่รู้ตัวขอบคุณข้อมูลดีๆจากชีวจิต Good Life Acquisition